นิราศ นิราศ
นู่นดอก
ไกลน้อง
ไปดูสัมผัสไปโอ้บางเบา
อืม
มาดูดิ บางเบา
มันไม่เหมือน
มองเหมือนของไม่มองเหมือนของของปลอมเลยเนาะ
อืม สุนทรภู่
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านถัดไปได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เหรอมีห้องนอนอีกไหม
ของวางตรงนี้ก็ได้จ้ะ
อืม ไม่ได้ถือ
ไม่ไม่เป็นไร
นอนในแถวนี้นะ
เขามีกล้อง ไม่เดี๋ยวมดมันขึ้น
ไม่นะ
ขนม
อร่อยรส
อ้าวรองเท้า
มีคนเข้ามาเยอะไหมพอมี เออใช่ เรามัน
ค่ะ ห้องนี้นะคะมีชื่อว่าแรงบันดาลใจไม่รู้จบค่ะ จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งรูปปั้นของท่านสุนทรภู่ส่วนที่สองสมุดไทยดำส่วนที่สามแผนผังวงจรชีวิตของท่าน และส่วนที่สี่นะคะ ผลงานในด้านวรรณกรรมค่ะ
เยี่ยมมาก
ค่ะ ส่วนแรกนะคะ รูปปั้นนะคะเป็นแบบมังสไตล์ค่ะ ปั้นโดยสมาคมแห่งนักกลองประเทศไทยค่ะท่านสุนทรภู่นะคะ เป็นสามัญชนไทยคนแรกที่ทำการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก
ยูเนสโก
ประกาศเกียรติคุณให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ผู้มีผลงานด้านวัฒนธรรมดีเด่น และเป็นกวีของประชาชน เนื่องในวาระครบรอบสองร้อยปีชาติการค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ
โอ้ปีนี้มสาม
ค่ะ ต่อมาสมุดไทยดำผลงานชิ้นเอกของท่านสุนทรภู่เรื่องพระภูมิตอนนางสุวรรณมาลีจะฆ่าตัวตายถูกค้นพบที่กุฏิแม่ชีไปในวัดเจดีย์รามเมื่อสามสิบปีที่แล้วค่ะไอจะเป็นตอนที่ยังไม่บูรณะค่ะ กับตอนที่บูรณะแล้วค่ะ บูรณะของเรานะคะ ก็คือเอาของจริงนะคะ แค่เพิ่มสีขึ้นให้มันเด่นชัดขึ้นมาก มากกว่าเดิมค่ะ
ต้นฉบับนี่ต้นฉบับเลยโอ้ ก่อนที่เขาแต่งที่ท่านเขียนเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม เก่งมาก
ต่อมาแผนผังวงจรชีวิตของท่าน ท่านนะคะเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ท่านนะคะเกิดที่วังหลังค่ะ ต่อมาปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบ แต่ในร่างมาแกงเมื่อเดินทางไปหาบิดาเป็นในงานแรกๆ พศ สองพันสามร้อยหกสิบสาม ค่ะ ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งขุนสุนทรบริหารในรัชกาลที่สองท่านได้รับการแต่งตั้งค่ะ
อืม
ปีพศสอง
วันนี้ได้ยี่สิบหกปี
ติดคุกติดคุกอืม
พันสามร้อยหกสิบสี่ค่ะติดคุกเนื่องจากก่อเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างติดคุกได้เริ่มแต่งเรื่องพระพระนี้เป็นผลงานชิ้นเอกท่านนะคะได้ไปดื่มสุราค่ะและก็ได้ทะเลาะวิวาทค่ะ
ติดเหล้า ติดเหล้าไปแล้ว อืม
อืม
ปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ออกบวชที่วัดราชบูรณะหรือวัดเลียบ ที่ท่านออกบวชก็เพราะว่าระลึกถึงรัชกาลที่สองที่เสียไป แล้วก็รัชกาลที่สามขึ้นมาแทนที่ ซึ่งรัชกาลที่สามนะคะ ไม่โปรดงานวรรณกรรม ท่านนะคะจะเน้นไปทางเรื่องการค้าขายมากกว่า
ชอบ ค้าขาย อืม
อืมหนอมาเทศ
อื
ท่านนะคะได้ออกบวชไปที่ต่างๆ ธุดงค์ไปที่ต่างๆเลยค่ะ
หลับมาก
ค่ะ ในระหว่างที่ท่านบวชนะคะ ท่านได้ถวายพระอักษรเดชเจ้าฟ้าการและเจ้าฟ้าผิว ในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ต่อมาปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ แต่งนิราศเมืองเพชรกล่าวถึงการแบ่งเป็นเศรษฐกิจเป็นระบบเงินตรา พศ สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ แต่งนิราศสุพรรณเป็นนิราศของของนกเอก พศ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ค่ะ แต่งรำพันพิราบในนิราศพระประดุงเป็นนิราศเรื่องสุดท้าย พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ กลับมารับราชการเป็นพระสุนทรโวหาร และพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ถึงแก่กรรมด้วยวัยอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ ท่านนะคะสึกออกมาตอนที่ปลายรัชกาลที่สามค่ะ ก็เลยมาช่วยรัชกาลที่สี่แทนค่ะ
เจ็ดสิบปี
ต่อมาเพลงคำมั่นสัญญาของครูเพลงสุสุรพลแสงเอกดัดแปลงมาจากคำกลอนส่วนหนึ่งในเรื่องพระอภัยมณีของท่านสุนทรภู่ตอนพระอภัยมณีแก้วนรเวงภายหลังได้นำชารินในละครมาขับร้อง จึงนำให้เพลงนี้โด่งดังติดหูประชาชนมาถึงยุคยุคปัจจุบันค่ะ ตอนพระอภัยมณีแก้วนรเวงก็หมายถึงพระอภัยมณีค่ะไปจีบนางละเวงค่ะ ต่อมาสุดสาครแอนิเมชันเรื่องแรกของไทย สร้างสรรค์โดยวิทย์เมียวกระจ่างและเขียนการ์ตูนชื่อดัง โดยเลือกเก็บตัวละครและเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งมาจากเรื่องพระอภัยมณีของท่านสุนทรภู่ออกฉายครั้งแรกเมื่อ สิบสาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงภาพยนตร์เอเทน มีความยาวทั้งหมด แปดจุดสอง นาที ด้วยทุนสร้างมากกว่า ห้า ล้านบาทค่ะ ต่อมาการ์ตูนอภัยมณีซากา เป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซีของไทย ที่นำความเรื่องมาจากพระอภัยมณีมาดัดแปลงเพิ่มเติมเนื้อหาความนิยมร่วมสมัย แต่งโดยสุพจน์อนุวัชกจกร ได้ตีพิมพ์เป็นตอนตอนลงในนิตยสารการ์ตูนดูของสำนักพิมพ์ National Entertainment และได้รับความนิยมจนกระทั่งออกจำหน่ายไปยังญี่ปุ่นและฝรั่งเศสด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านถัดไปได้เลยนะคะ
<laughs>